สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่ คือตอนที่ดิฉันอ่านเจอครั้งแรกนี่ยังต้องขยี้ตาเลยค่ะ ปกติเวลาเรานึกถึงการขุดค้นทางโบราณคดีเนี่ย เราก็จะนึกถึงแต่กระดูก โครงกระดูกใช่ไหมคะ เพราะว่าเนื้อเยื่ออ่อนตอนอย่างสมองเนี่ย น่าจะเป็นอย่างแรก ๆ เลยที่ย่อยสลายไป แต่เชื่อไหมคะว่ามันไม่จริงเสมอไป จริง ๆ แล้วเนี่ยนักโบราณคดีเขาค้นพบสมองโบราณที่สภาพดีมากๆ เยอะเลยนะคะ มีบันทึกไว้เป็นพันๆชิ้นด้วยซ้ำ
ใช่ครับ การเจอสมองโบราณนี่เจอบ่อยกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับ มันมีกลไกบางอย่างที่ช่วยรักษามันไว้ได้ แต่ว่าเคสที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยเอ่อมันคนละชั้นกันเลยครับ มันเป็นเรื่องของสมองที่ไม่ใช่แค่ถูกเก็บรักษาไว้เฉยๆนะครับ แต่ดันกลายสภาพเป็นแก้ว
สมองกลายเป็นแก้วเหรอคะ โห ฟังแล้วเหมือนในหนังไซไฟเลยนะ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริง
เกิดขึ้นจริงครับ เรื่องนี้พาเราย้อนกลับไปเกือบ สองพัน ปีเลย ในปีคศ เจ็ดสิบเก้า ที่เมือง Herculaneum เมืองโรมันโบราณที่อยู่ใกล้ๆกับ Pompeii ที่เราน่าจะรู้จักกันดี ทั้งสองเมืองนี้ก็เจอชะตากรรมเดียวกัน คือถูกฝังจากการระเบิดของภูเขาไฟ Vesuvius
ๆ อ๋อ ค่ะค่ะ แต่เคยได้ยินมาว่าลักษณะการถูกฝังของสองเมืองนี้มันต่างกันมากเลยใช่ไหมคะ
ต่างกันมากครับ อย่าง Pompeii เนี่ยจะโดนเถ้าถ่านเบาๆ ตกลงมาทับถมเหมือนหิมะตกหนักๆ มันเลยเกิดเป็นโพรงรูปคน พอเทปูนปลาสเตอร์ลงไปก็กลายเป็นรูปหล่ออย่างที่เราเห็นกัน
ค่ะ
แต่ Herculaneum เนี่ยโดนสิ่งที่เรียกว่า pyroclastic surge ซัดถล่มเข้าไปเต็มๆ
Pyroclastic Surge มันคืออะไรเหรอคะ
มันคือเมฆมรณะครับ เป็นก๊าซกับเถ้าภูเขาไฟที่ร้อนจัดๆ อุณหภูมิหลายร้อยองศาเลย วิ่งมาด้วยความเร็วสูงมาก
โห นึกภาพตามแล้วน่ากลัวมากเลยนะคะ เหมือนโดนเตาอบขนาดยักษ์พุ่งเข้าใส่
ใช่ดิครับ มันเผาไหม้ทุกอย่างในพริบตา แต่ในความร้อนระอุนั้นเอง มันก็สร้างสภาวะที่เหมือนกับการอบแห้งแบบฉับพลัน ทำให้ของบางอย่างเช่น ไม้หรืออาหาร ถูกรักษาสภาพไว้ในรูปแบบของคาร์บอนที่ไหม้เกรียม
โอเคค่ะ งั้นเรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ มันเริ่มต้นขึ้นยังไงคะ
เรื่องมันเริ่มในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ตอนที่นักโบราณคดีเข้าไปขุดค้นอาคารหลังหนึ่ง แล้วไปเจอกับโครงกระดูกของชายหนุ่มคนหนึ่ง นอนอยู่บนเตียง แต่สิ่งที่แปลกที่สุดก็คือ ภายในกะโหลกของเขาเนี่ย กลับมีเศษวัตถุสีดำๆวาวๆเหมือนแก้วแตก อัดอยู่ข้างใน วันนี้เราเลยจะมาสืบสวนกันครับว่าไอ้วัตถุสีดำๆที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ครับ เราจะไล่เรียงกันไปตั้งแต่ทฤษฎีแรกที่ออกมาแล้วสร้างความฮือฮามาก ไปจนถึงข้อโต้แย้งที่เกือบจะล้มทฤษฎีนั้นได้ แล้วก็หลักฐานใหม่ที่มาพลิกเกมในตอนท้ายเลย
น่าติดตามมากค่ะ งั้นเริ่มกันที่ทฤษฎีแรกเลย สมองแก้ว ในปี สองพันยี่สิบ ทีมวิจัยของดรปีแอร์เปาโลเปโตรเน่เขาตีพิมพ์ผลงานออกมา แล้วก็ฟันธงเลยใช่ไหมคะว่า นี่คือสมองมนุษย์ที่กลายเป็นแก้ว ใช่ครับ เขาใช้คำว่า vitrification หรือการกลายสภาพเป็นแก้วนั่นแหละครับ
แล้วกระบวนการ vitrification ที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะในกรณีนี้
คือถ้าจะอธิบายง่าย ๆนะครับ มันคือการที่ของเหลวถูกทำให้เย็นลงเร็วมากๆ จนโมเลกุลมันไม่มีเวลาจัดเรียงตัวเป็นผลึก มันเลยแข็งตัวในสภาพเหมือนแก้ว ซึ่งทีมของเปโตรเน่เขาระบุไปที่ปัจจัยเดียวเลยครับ ความร้อนสุดขีด
จากคลื่นไพโรคลาสติกนั่นเอง
ถูกต้องครับ เขาประเมินว่าชายคนนี้ต้องเจอกับความร้อนสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ในชั่วพริบตาเดียว
โห ห้าร้อยยี่สิบ องศาเลยเหรอคะ ร้อนกว่าเตาอบพิซซ่าอีกนะเนี่ย
ครับ ความร้อนขนาดนั้นมันมากพอที่จะทำให้ไขมันกับโปรตีนในสมอง หลอมเหลวเป็นของเหลวไปเลย และพอความร้อนผ่านไป อุณหภูมิก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ของเหลวที่ว่าก็เลยแข็งตัวกลายเป็นแก้ว
แล้วเขามีหลักฐานอะไรมายืนยันบ้างคะ นอกจากลักษณะภายนอกที่มันดูเหมือนแก้ว
เขามีหลักฐานสำคัญคือการวิเคราะห์ทางโปรตีโอมิกส์ครับ
Proteomics
คือการศึกษาโปรตีนครับ เขาเจอโปรตีน เจ็ด ชนิดที่ปกติแล้วจะพบได้ในเนื้อเยื่อสมองของมนุษย์ พอรวมกับลักษณะภายนอกที่มันวาวเหมือนหินออบซิเดียน ก็เลยทำให้ทฤษฎีของเขาน่าเชื่อถือมากในตอนนั้น
ฟังดูลงตัวมากเลยนะคะ มีทั้งกระบวนการที่ชัดเจน มีหลักฐานโปรตีนมายืนยันด้วย แต่ในโลกวิทยาศาสตร์ เรื่องมันไม่เคยจบง่ายๆ แบบนั้นใช่ไหมคะ
ไม่เคยเลยครับ และนี่คือจุดหักเหของเรื่องราวเลย ไม่นานหลังจากนั้นก็มีบทความวิจารณ์จากทีมของอเล็กซานดรามอร์ตันเฮเวิร์ดออกมาตั้งคำถามใหญ่ ๆ ที่สั่นคลอนทฤษฎีนี้อย่างรุนแรงเลยครับ
เขาตั้งคำถามว่าอะไรบ้างเหรอคะ
ประเด็นแรกเลยนะครับ เขาถามว่า นี่คือสมองจริง ๆ เหรอ
เอ้า
ครับ เขาชี้ว่าโปรตีน เจ็ด ชนิดที่เจอน่ะ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้จำเพาะเจาะจงกับสมองขนาดนั้น มันพบได้ในเนื้อเยื่อส่วนอื่นของร่างกายด้วย โดยเฉพาะผิวหนัง
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าหลักฐานสำคัญที่บอกว่านี่คือสมอง อาจจะเป็นแค่เซลล์ผิวหนังที่ปนเปื้อนเข้าไปเหรอคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ ที่สำคัญกว่านั้นคือ พอเอาโปรตีน เจ็ด ชนิดนี้ไปเทียบกับข้อมูลจากสมองโบราณชิ้นอื่น ๆ ที่ยืนยันแล้ว อย่างสมองของอืดซี่มนุษย์น้ำแข็ง
ค่ะค่ะ ที่ดัง
ปรากฏว่ามันไม่ตรงกันเลยแม้แต่น้อย ซึ่งนี่เป็นข้อสังเกตที่ใหญ่มาก ถ้ามันเป็นสมองจริง ๆ มันก็น่าจะมีโปรตีนบางตัวที่ตรงกันบ้าง
ๆ โอ้โห แค่ประเด็นแรกก็สั่นคลอนเยอะเลยนะคะ แล้วเรื่องอุณหภูมิล่ะคะที่ว่าสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบ องศา
ประเด็นนี้ก็โดนโต้แย้งหนักครับ ทีมวิจารณ์บอกว่าตัวเลข ห้าร้อยยี่สิบ องศาน่าจะสูงเกินจริงไปมาก เขายกหลักฐานจากการวิเคราะห์ถ่านไม้จากจุดอื่นๆ ทั่วเมือง Herculaneum ซึ่งบ่งชี้ว่าอุณหภูมิน่าจะอยู่แค่ราวๆ สองร้อยสี่สิบ ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้น
ต่างกันเกือบครึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วยังมีหลักฐานจากสภาพกระดูกของผู้เสียชีวิตเองด้วย กระดูกส่วนใหญ่อยู่ในสภาพที่เรียกว่า ไหม้เกรียม charred ซึ่งเป็นลักษณะของการถูกเผาด้วยความร้อนที่ไม่สูงมาก แต่ใช้เวลานาน
อ๋อ
ถ้าอุณหภูมิสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบ องศาจริง กระดูกน่าจะมีสภาพที่ถูกเผาจนขาวโพลน หรือแตกเป็นสิ่งเสี่ยงไปแล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราเอาเนื้อไปย่างไฟอ่อนๆ กับโยนเข้ากองไฟ ผลลัพธ์มันต่างกัน แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากที่ทีมวิจารณ์เขาบอกว่า จริง ๆ แล้วการเจอสมองโบราณมันไม่ได้แปลกขนาดนั้น
ถูกต้องครับ เขาย้ำเลยว่าการที่สมองชิ้นนี้รอดมาได้เนี่ยไม่ใช่ปาฏิหาริย์เพราะมีการค้นพบสมองโบราณมาแล้วเป็นพันๆชิ้น ดังนั้นสิ่งที่ควรจะพิสูจน์ให้ได้จริง ๆ คือ การกลายเป็นแก้วครับ ไม่ใช่แค่การรอดชีวิตของสมอง
พอโดนโต้กลับมาแบบนี้ ทฤษฎีสมองแก้วก็ดูสั่นคลอนไปเลยนะคะ หลักฐานโปรตีนก็ไม่ชัด อุณหภูมิก็อาจจะไม่ถึง เรื่องน่าจะจบลงตรงที่มันก็เป็นแค่สมองที่ถูกเผาไหม้ธรรมดาธรรมดาชิ้นหนึ่ง แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ
ยังไม่จบครับ และตรงนี้คือจุดที่น่าตื่นเต้นที่สุด จนกระทั่งล่าสุดเลยครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า มีงานวิจัยชิ้นใหม่จากทีมนักภูเขาวิทยา กุยโด จอร์ดาโน ที่กลับมาพร้อมกับคำอธิบายและหลักฐานชุดใหม่ที่ละเอียดกว่าเดิมมาก
แล้วก็พลิกเกมกลับมาอยู่ข้างทฤษฎีสมองแก้วอีกครั้ง
ใช่เลยครับ เขาไม่ได้ปฏิเสธข้อโต้แย้งเดิมทั้งหมดนะ แต่เขาเสนอแบบจำลองที่ซับซ้อนและเฉพาะเจาะจงกว่าเดิม เขาบอกว่า ใช่ อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วเมืองอาจจะไม่ถึง ห้าร้อย องศา แต่สิ่งที่เกิดกับชายคนนี้มันเป็นกรณีพิเศษ
พิเศษยังไงคะ
มันไม่ใช่คลื่นไพโรคลาสติกหลักที่ทำให้เกิดสมองแก้วครับ แต่เป็นกลุ่มเมฆเถ้าถ่านร้อนจัด ระลอกแรกที่บางเบา แต่ร้อนสุดๆ ซึ่งพัดเข้ามาก่อนที่คลื่นหลักจะมาถึง
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าการระเบิดมันไม่ได้มีคลื่นความร้อนมาแค่ลูกเดียว แต่มีหลายระลอกที่อุณหภูมิต่างกันเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ และนั่นคือกุญแจสำคัญของคำอธิบายใหม่ทั้งหมด เขาเสนอกระบวนการสองขั้นตอนที่เกิดขึ้นในเวลาสั้นมากๆ ขั้นตอนแรกคือการให้ความร้อนฉับพลัน เมฆเถ้าระลอกแรกที่อุณหภูมิสูงกว่า ห้าร้อยสิบ องศา พัดผ่านร่างของชายคนนี้ กะโหลกศีรษะของเขาทำหน้าที่เหมือนภาชนะป้องกันความร้อนทำให้เนื้อเยื่อสมองข้างในหลอมเหลวอย่างรวดเร็ว
แล้วขั้นตอนที่สองล่ะคะ
ขั้นตอนที่สองคือการทำให้เย็นลงอย่างรวดเร็วครับ เพราะเมฆเถ้าระลอกแรกนี้มันบางและเคลื่อนที่เร็วมาก พอพัดผ่านไปปุ๊บ อากาศโดยรอบที่เย็นกว่าก็เข้ามาแทนที่ทันที มันเลยดึงความร้อนออกจากของเหลวในกะโหลกอย่างรวดเร็วทำให้มันแข็งตัวกลายเป็นแก้วก่อนที่จะทันได้ตกผลึก
โอ้โห นึกภาพตามแล้วเหมือนเวลาเห็นช่างทำลูกอมเลยนะคะ ที่ต้องทั้งร้อนจัดแล้วก็เย็นลงทันที แล้วครั้งนี้เขามีหลักฐานอะไรที่มันหนักแน่นกว่าเดิมมาพิสูจน์เรื่องนี้คะ
ครั้งนี้เข้ามาพร้อมกับหลักฐานเด็ดเลยครับ อย่างแรกคือการใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนกำลังขยายสูง ส่องเข้าไปดูโครงสร้างระดับไมโครเลย
แล้วเจออะไรคะ
เขาเจอโครงสร้างของเซลล์ประสาท และส่วนที่เรียกว่าแอ็กซอนที่ยังคงสภาพอยู่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
โอ้โห นี่มันหลักฐานคาตาเลยนี่คะ เท่ากับว่าปฏิเสธไม่ได้แล้วว่านี่คือเนื้อเยื่อสมองจริง
ใช่ครับ ไขข้อสงสัยประเด็นแรกได้แบบอยู่หมัดเลย แล้วเรื่องอุณหภูมิที่ขัดแย้งกันล่ะคะ พวกเขากลับไปวิเคราะห์ถ่านไม้ที่อยู่ใกล้กับร่างผู้เสียชีวิตโดยตรงอีกครั้ง และผลที่ได้ก็สนับสนุนแบบจำลองร้อนเร็วเย็นเร็วของเขาครับ และที่สำคัญที่สุดที่เชื่อมจิ๊กซอว์ทั้งหมดเข้าด้วยกัน คือความสำคัญของอุณหภูมิของคลื่นไพโรคลาสติกลูกหลังที่ตามมา
ๆ คลื่นลูกหลังที่อุณหภูมิต่ำกว่า
ใช่ครับ ซึ่งมันต่ำกว่าจริง ๆ อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบห้า ถึง สี่ร้อยหกสิบห้า องศา
แล้วทำไมอุณหภูมิของคลื่นลูกหลังถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
สำคัญมากครับ เพราะถ้าคลื่นลูกหลังที่มาฝังร่างทีหลัง มันร้อนเท่ากับคลื่นลูกแรก
อ๋อ
แก้วที่ก่อตัวขึ้นมาแล้ว ก็จะถูกหลอมซ้ำและสลายไป
เข้าใจแล้วค่ะ การที่แก้วยังอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน ก็พิสูจน์ว่ามันจะต้องก่อตัวขึ้นจากคลื่นความร้อนสูงลูกแรก และถูกทำให้เย็นลงอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะถูกฝังด้วยคลื่นลูกหลังที่อุ่นกว่า
ถูกต้องเลยครับ เป็นจังหวะที่ต้องพอดีเป๊ะๆจริง ๆ
สุดยอดเลยค่ะ มันเหมือนเป็นเงื่อนไขที่เกิดจากความบังเอิญในโศกนาฏกรรมจริง ๆ
งั้นถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดตอนนี้ เรื่องนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ อย่างแรกเลยนะครับ นี่คือกรณีแรกและกรณีเดียวในโลกที่เรารู้จักของการเกิด vitrification ในสมองมนุษย์โดยธรรมชาติ มันเป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากมาก ๆ และมันแสดงให้เห็นว่าภูเขาไฟระเบิดหนึ่งครั้ง สามารถสร้างผลกระทบที่แตกต่าง และเฉพาะเจาะจงได้อย่างไม่น่าเชื่อในแต่ละพื้นที่
และมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนใน Herculaneum ด้วยใช่ไหมคะ ต้องเป็นคนที่อยู่ถูกที่ถูกเวลาจริง ๆ
ใช่ครับ ตำแหน่งของผู้เสียชีวิตคนนี้สำคัญมาก เขาอยู่ภายในอาคาร นอนอยู่บนเตียงไม้ สภาพแวดล้อมนี้เองที่สร้างสภาวะแวดล้อมขนาดย่อมที่สมบูรณ์แบบ เอื้อให้เกิดกระบวนการร้อนเร็วเย็นเร็วนี้ขึ้นมาได้พอดี
ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ งานวิจัยนี้มันเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับวาระสุดท้ายของเหยื่อไปโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ จากเดิมที่เคยคิดว่าบางคนอาจจะค่อยๆ ขาดอากาศหายใจตาย
ใช่ครับ ตอนนี้หลักฐานทั้งหมดชี้ไปทางเดียวกันว่า มันเป็นการเสียชีวิตในทันทีจากคลื่นความร้อนที่รุนแรงมาก รุนแรงจนสามารถทำให้สมองหลอมเหลว และของเหลวในร่างกายเดือดจนระเหยเป็นไอได้ในพริบตา
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ
ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับการค้นพบแร่ธาตุสีแดงที่มีธาตุเหล็กสูง บนกระดูก ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเศษซากของเลือดที่เดือดและระเหยไปนั่นแหละครับ
แต่ในความน่ากลัวนั้น การที่เราเข้าใจกลไกพวกนี้อย่างละเอียด มันมีประโยชน์อะไรกับโลกปัจจุบันบ้างไหมคะ
มีประโยชน์อย่างมากเลยครับ การทำความเข้าใจผลกระทบของคลื่นความร้อนที่รุนแรงแต่กินเวลาสั้นๆ แบบนี้ มันช่วยให้นักภูเขาวิทยา สร้างแบบจำลองการระเบิดได้แม่นยำขึ้นมาก ข้อมูลเหล่านี้อาจมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อหน่วยงานป้องกันภัยพิบัติ ในการวางแผนอพยพผู้คนในอนาคตครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า เรื่องราวของสมองชิ้นเล็กๆ เมื่อเกือบ สองพัน ปีก่อน จะสอนอะไรเราได้มากมายขนาดนี้ เราเริ่มต้นจากการค้นพบวัตถุประหลาด ผ่านการถกเถียงทางวิทยาศาสตร์ที่เข้มข้น จนสุดท้ายก็มีหลักฐานใหม่มาไขปริศนาได้สำเร็จ
มันเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เลยครับ ที่ความรู้ถูกสร้างขึ้น ผ่านการเสนอทฤษฎี การโต้แย้ด้วยหลักฐาน จนเราได้คำตอบที่น่าเชื่อถือที่สุดณเวลานั้น
เป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นจริง ๆ ค่ะ
แต่ก่อนจะจบผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าขบคิดต่อนะครับ
ค่ะ
เรื่องราวของสมองที่ Herculaneum นี่มันน่าทึ่ง เพราะมันพิเศษที่กลายเป็นแก้ว แต่ทีนี้ลองคิดกลับกันสิครับ แล้วสมองโบราณอีกนับพันชิ้นที่ถูกค้นพบทั่วโลก ที่ไม่ได้กลายเป็นแก้วล่ะ มันมีกระบวนการทางเคมีอะไรอีกที่เรายังไม่รู้ ที่ทำให้อวัยวะที่น่าจะเปราะบางที่สุดชิ้นนี้ รอดชีวิตข้ามกาลเวลามาได้บ่อยครั้ง ในขณะที่อวัยวะอื่นกลับสลายไปจนหมด
เป็นคำถามที่ชวนคิดมากเลยค่ะ แสดงว่าสมองต้องมีอะไรพิเศษในตัวเอง
อาจจะเป็นไปได้ไหมครับว่ามันเกี่ยวกับเคมีในตัวสมองเอง เช่นการที่โปรตีนบางชนิดในสมอง มีแนวโน้มที่จะจับตัวกันเป็นก้อน ซึ่งอาจทำให้โครงสร้างของมันทนทานต่อการย่อยสลายเป็นพิเศษ การไขปริศนาของสมองแก้วหนึ่งชิ้น อาจจะกำลังเปิดประตูไปสู่ปริศนาใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม คือความลับของการอยู่รอดของสมองนับพันชิ้นทั่วโลก ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่รอให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นต่อไป มาเจาะลึกกันต่อครับ
สำหรับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะคะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ